With research. Come see me at Cove.
สวัสดีครับผมเด็กชายชนาธิศ สุลัยยะ วันนี้เราจะมานำเสนอทวีปทั้งห้าทวีปโดยใช้เกม Just Cause สาม ในการ present นะครับ โอเค จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย ทวีปยุโรปนะครับเป็นทวีปที่มีขนาดเล็กเป็นอันดับสองของโลกนะครับรองจากทวีปออสเตรียและโอเชียเนียนะครับ ทิศตะวันออกนะครับติดกับทวีปเอเชียนะครับ ทิศด้านตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้นะครับ ติดทะเลทั้งสามด้านนะส่วนปัจจัยที่ทำให้ทวีปยุโรปเป็นที่ตั้งของแหล่งอุตสาหกรรมและการเดินเรือนะครับ ผมก็คือมีพื้นที่ติดทะเลนะครับ และมีชายฝั่งทะเลยาวนะครับผม ปัจจัยที่ทำให้ทวีปยุโรปเป็นที่ตั้งของแหล่งอุตสาหกรรมและการเดินเรือนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ติดทะเลนะครับ และมีชายฝั่งยาวนะครับผม และเพราะพื้นที่ติดชายฝั่งนะครับเลยทำให้ได้รับอิทธิพลจากลมทะเลนะครับ เลยทำให้ทวีปยุโรปเนี่ยไม่มีภูมิอากาศแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายนะครับผม สาเหตุที่ภูมิอากาศทวีปยุโรปนะครับเหมาะแก่การทำการเกษตรก็เพราะว่าทวีปยุโรปนะครับมีภูมิอากาศอบอุ่นโดยอยู่ใต้อิทธิพลของกระแสน้ำนะครับ จึงเหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับผม ประเทศออสเตรียนะครับมีลักษณะภูมิประเทศที่เด่นชัดก็คือเป็นภูมิประเทศเป็นที่สูงนะครับและเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งทุรกันดารอังกฤษนะครับผมมีวัตถุประสงค์ในการยึดครองดินแดนทางซีกโลกใต้ของออสเตรียนะครับเพื่อตั้งเป็นนิคมนักโทษนะครับหลังจากเสียอาณานิคมในทวีปอเมริกาเหนือนะครับผมออสเตรเลียนะครับผมมีพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองแบบในแต่ละรัฐนะครับผมจะต้องปกครองตนเองและส่งเสริมให้เสรีชนนะครับผมเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะครับผมปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการอพยพเข้ามายังออสเตรเลียเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็คือการค้นพบทองคำในรัฐนิวเซาท์เวลส์เศรษฐกิจของออสเตรเลียนะครับขึ้นอยู่กับการเลี้ยงสัตว์นะครับโดยเฉพาะแกะพันธุ์ขนเมริโนนะครับผมลักษณะเด่นของวัฒนธรรมออสเตรเลียนะครับก็คือรักความเสมอภาคสร้างสังคมนานาชาติด้วยการยอมรับการอพยพเข้าประเทศและเอาใจใส่วิถีชีวิตของชนพื้นเมืองนะครับผมออสเตรเลียและโอเชียเนียนะครับมีอิทธิพลต่อสังคมโลกก็คือการยอมรับศิลปวิทยาการของคนพื้นเมืองอะบอริจินิสนะครับผู้นำในการส่งออกถ่านหินบอกบอกไซต์เหรอบอกไซต์นะครับผมสามนะครับผมวิธีการลงคะแนนเสียงโดยวิธีลับในการเลือกตั้งนะครับผมต่อไปนะครับพัฒนาการทางด้านภูมิศาสตร์ของทวีปแอฟริกานะครับผมลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่ทำให้ทวีปแอฟริกาล้าหลังและโดดเด่นจากทวีปอื่นนะครับก็คือภูมิประเทศนะครับเป็นที่สูงและเป็นทะเลทรายไม่มีชายฝั่งเว้าแหว่งในการจอดเรือนะครับและอยู่ในเขตป่าฝนร้อนมีแม่น้ำสายยาวที่ใช้ประโยชน์น้อยนะครับผมทวีปแอฟริกานะครับมีการพัฒนาการทางการเมืองก็คือได้รับเอกราชจากการเป็นประเทศอาณานิคมนะครับใช้รูปแบบการปกครองเหมือนเมืองแม่แต่มีความขัดแย้งกันเองจนนำไปสู่การใช้ระบบเผด็จการนะครับ การที่ทวีปแอฟริกามีแร่ธาตุที่มีค่าเช่นเพชรทองคำน้ำมัน แต่ทำไมถึงยังมีเศรษฐกิจที่ล้าหลังนะครับ ก็เพราะว่าชาติตะวันตกนะครับผมเป็นเจ้าของกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับผมคอยชี้นำทางเศรษฐกิจในขณะที่ชาวพื้นเมืองนะครับ ก็มีความยากลำบากในการนำทรัพยากรของตนเองมาใช้ประโยชน์ การคมนาคมก็ไม่เอื้ออำนวยในการขนส่งนะครับ วัตถุดิบภายในทวีปนะครับ และทำการเกษตรไม่ได้ผลนะครับผมเพราะสภาพภูมิประเทศนะครับ และภูมิอากาศแห้งแล้งครับผม ลักษณะทางสังคมและศิลปวัฒนธรรมในทวีปแอฟริกา มีลักษณะเป็นสังคมของชนผิวดำนะครับ โดยส่วนใหญ่จะมีภาษาพูดที่แตกต่างกันมาก ทำให้ต้องใช้ภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสมาเป็นภาษาทางราชการนับถือศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และความเชื่อดั้งเดิมนะครับผม ทวีปแอฟริกาครับมีอิทธิพลต่อโลกก็คือเป็นภูมิภาคที่มีประชากรเยอะมากนะครับ ประสบปัญหาขาดแคลนอาหาร และขาดสุขอนามัยที่ดีนะครับทำให้นานาชาตินะครับต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือครับผม พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ชาวสเปนนะครับผมเข้ามามีอิทธิพลในทวีปอเมริกาได้เพราะว่าเข้ามายึดครองและสร้างเป็นจักรวรรดิของตนเอง แทนที่จักรวรรดิอินคานะครับ เทือกเขาแอนดีสและแม่น้ำอเมซอนมีบทบาทสำคัญต่อพัฒนาการของทวีปอเมริกาใต้ ก็คือเทือกเขาแอนดีสเนี่ยอุดมด้วยแร่ธาตุส่วนแม่น้ำอเมซอนนะครับเป็นแหล่งต้นน้ำและเขตป่าฝนนะครับผม เพราะเหตุใดประเทศส่วนใหญ่ในทวีปอเมริกาใต้จึงปกครองด้วยระบบเผด็จการนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องใช้ความเด็ดขาดในการบริหารนะครับ แม้ว่าจะมาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยก็ตามนะครับ โดยมีนายทหารที่เรียกว่าโกล ดิโอนะครับให้การสนับสนุนนะครับผม การที่รัฐบาลในทวีปอเมริกาใต้ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจของตนเองได้นะครับ ส่งผลอย่างไรครับ ส่งผลให้ประเทศมันล่มจมไงครับ วัคซีนก็ได้นะที ส่งผลให้นำหลักการปกครองแบบสังคมนิยมและคอมมิวนิสต์เข้ามาใช้ โดยขอความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียตนะครับผม ประชากรในทวีปอเมริกาใต้นะครับ มีหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ เพราะว่าชาวสเปนและชาวโปรตุเกสนะครับ เข้ามาแล้วแต่งงานกับชาวอินเดียน อินเดียน อินเดีย อินเดียน อ่า ไม่รู้ครับ เรียกว่าเมสซิ เมส เมติโซ และเมื่อนำแรงงานจากทวีปแอฟริกาเข้ามาทำงานในไร่ของตนจึงแต่งงานเรียกว่ามูลาตุนะครับ ทวีปอเมริกาใต้นะครับ มีอิทธิพลต่อสังคมโลกนะครับ ก็คือดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ เนื่องจากเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมที่เก่าแก่นะครับผม พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของทวีป อเมริกาเหนือนะครับผม สภาพสังคมอเมริกาก่อนประกาศอิสรภาพนะครับ เป็นแบบอังกฤษนะครับ ปกครองในฐานะเจ้าอาณานิคมอย่างเอาเปรียบโดยให้สิทธิ์ในการปกครองของตนเองในระดับหนึ่งนะครับ และเก็บภาษีสูงนะครับผม ข้อสองนะครับ เพราะเหตุใดทาสจึงเป็นปัญหาสำคัญของสังคมอเมริกันจนนำไปสู่ความขัดแย้ง ทางการเมืองครับ ก็เพราะว่ามีการนำแรงงานทาสนิโกรนะครับ มาใช้ในเขต เกษตรกรรมของมณ ของรัฐทางใต้ ในขณะนั้นนะครับ รัฐทางเหนือเป็นของเขตอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ใช่เขตแรงงานทาสนะครับผม สามนะครับ การเมืองการปกครองในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับผมปกครองแบบสหพันธรัฐสาธารณรัฐนะครับ มีรัฐบาลกำหนดฝ่ายนโยบายสำคัญนะครับ แคนาดานะครับปกครองแบบสหพันธรัฐ มีสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรนะครับ เป็นประมุขนะครับ ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับ จนเป็นผู้นำทางอุตสาหกรรมนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้าง ขึ้นอยู่กับระบบการค้าแบบเสรีนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติมีมาก มีเงินทุน มีแรงงานที่มีคุณภาพนะครับผม ระบบธนาคารกลางที่เข้มแข็งนะครับ และระบบประกันสังคมนะครับ ทำให้ประชาชนมีความ มั่นคงในการดำรงชีวิตนะครับผม อิทธิพลของทวีปอเมริกาเหนือที่มีต่อโลกนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ การเมืองการปกครอง สอง ความก้าวหน้าทางการคมนาคมและสื่อสารและเทคโนโลยีนะครับผม สาม ผู้นำด้านอวกาศและนิวเคลียร์นะครับ ครับสำหรับการนำเสนอวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ พูดอะไรผิดพลาดไปประการใดก็ ขออภัยมาด้วยนะครับ เสียงไมค์อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ฟังๆไปเถอะไม่ หูไม่ระเบิดหรอกนะฮะ ครับผม แค่นี้แหละครับ บาย